สวัสดีครับ คุยเฟื่องศิลปะวัฒนธรรมจีน เรายังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลราตรี 7 วันนี้คุยถึงเรื่อง หลี่อี้กษัตริย์นักกวีในยุคอู่ใต้ ท่ามกลางความระส่ำระสายยุคอู่ใต้ เมฆร้ายพลันคลี่คลายฟ้าสดใส หยาดฝนชโลมดินหมู่แมกไม้ ทั่วพาราหวนคืนสันติยั่งยืนนาน เรือนชานบ้านช่องต่างประดับไหมแพรพัน เสียงมโหรีบรรเลงเพลงขับขาน ถึงคราประชาสุขสันต์ไร้ทุกข์ตรม ใต้ฟ้าล้วนสุขสมไร้กังวล บทกวีข้างบนนี้เป็นบทกวีที่แต่งโดยนักพรตเส้าเหยาฟู หรือนักพรตเส้าคังเจี๋ยในสมัยจักรพรรดิซ่งเสินจง เป็นบทกวีลำพึงลำพันถึงความระส่ำระสาย ในยุคหลังสิ้นราชวงศ์ถัง ต่อมานักประวัติศาสตร์ได้เรียกยุคสมัยนี้ว่าอู่ใต้ แผ่นดินในยุคนั้นมีการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์กัน แทบทุกเช้าค่ำ รบพุ่งกันไม่เว้นแต่ละวัน ต่างแย่งชิงอำนาจกัน ในห้าสกุลใหญ่คือ สกุลจู สกุลสือ สกุลหลิว สกุลกัว และสกุลหลี่ ผลัดกันก่อตั้งอาณาจักรเหลียง จิ้น ฮั่น โจว และถัง มีกษัตริย์ปกครองรวมแล้ว 15 พระองค์ ตลอดช่วงระยะเวลาประมาณ 50 ปี ไม่เคยมีปีใดที่ประชาชนจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ข้อความข้างต้นนี้เป็นข้อความขึ้นต้นบทแรกของหนึ่งในสี่ยอดวรรณกรรมของจีนเรื่องตำนานวีรบุรุษเขาเหลียงซาน ที่บรรยายถึงความระส่ำระสายในสมัยอู่ใต้ ท่ามกลางไฟสงครามที่คุกรุ่นตลอดระยะเวลา 50 ปี ไม่เพียงไพร่ฟ้าประชาชีที่ต้องอยู่กันอย่างอกสั่นขวัญแขวน แม้แต่ชนชั้นวรรณกษัตริย์เอง ก็ไม่อาจจะหนีพ้นชะตากรรมที่รันทดได้เช่นกัน ในวันขึ้น7ค่ำเดือน7อันเป็นวันแห่งความรักของจีน และเป็นวันที่ทำพิธีอำลาสวนดอกไม้นั้น ในขณะเดียวกัน ก็เป็นวันประสูติและวันสิ้นพระชนม์ของหลี่อี้ กษัตริย์ช่วงปลายสมัยราชวงศ์โฮ่วถังในสมัยอู่ใต้ หลี่อี้เป็นโอรสองค์ที่6ของกษัตริย์ถังจงจู่ ตามลำดับชั้นบรรดาศักดิ์แล้ว ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นกษัตริย์เลย ทำให้หลี่อี้เองก็ไม่สนใจเรื่องของการบ้านการเมือง แต่กลับสนใจเรื่องบทเพลงและกาบกลอนเป็นอย่างมาก แต่คนคำนวณมิเท่าฟ้าลิขิต พี่ชายทั้งห้าของหลี่อี้นั้น กลับมีอันเป็นไปก่อนวัยอันควร ทำให้หลี่อี้จำต้องสืบทอดบัลลังก์อย่างไม่เต็มใจและไม่มีความพร้อมนัก ก่อนที่หลี่อี้จะขึ้นครองตำแหน่งนั้น ราชวงศ์โฮ่วถังเริ่มเสื่อมถอยแล้ว ประกอบกับหลี่อี้เองก็เป็นกษัตริย์เจ้าสำราญ ไม่ถนัดทั้งการรบและการปกครองบ้านเมือง กลับนิยมชมชอบเขียนบทกวีและร้องรำทำเพลง มากกว่าการบริหารบ้านเมือง จึงทำให้บ้านเมืองตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้น จนกระทั่งเสียดินแดนให้กับเมืองซ่ง ที่เข้มแข็งกว่า และกำลังพยายามจะขยายอิทธิพล และหลี่อี้เองก็ต้องตกเป็นเชลยของเมืองซ่งในที่สุด บุปผาจันทราคลาใดสิ้น ความหลังฝังใจมากเพียงใด ลมบูรพาผ่านหอเมื่อคืนวาน สิ้นแผ่นดินสุดจะทานกลางแสงจันทร์ วิหารเวียงวังงามตระการนั้นยังคง เพียงโฉมงามนางอนงที่เปลี่ยนไป ถามใจนั้นระทมทุกข์มีเท่าใด ดังสายน้ำที่ไหลไปไม่หวนคืน
ข้างต้นนี้คือบทกวี หยูเหม่ยเหริน
ซึ่งเป็นบทประพันธ์ชิ้นเอกของหลี่อี้ หลังจากที่หลี่อี้ตกเป็นเชลยของเมืองซ่งแล้ว ในวันขึ้น7ค่ำเดือน7ปีคริสตศักราช 978 หลี่อี้ได้นำบทเพลงนี้มาขับร้องฉลองวันเกิดของตนเอง เนื่องจากเนื้อหาในบทกวีนี้ได้กล่าวถึงอะไรที่เกี่ยวกับตะวันออกอยู่หลายประโยค เช่น ลมบูรพาผ่านหอเมื่อคืนวาน หรือดั่งสายน้ำที่ไหลไปไม่หวนคืน ทำให้ซ่งไท่จงรู้สึกไม่พอใจ เนื่องจากเมืองหลวงของราชวงศ์ซ่งคือเมืองเปี้ยนเหลียง ในสมัยนั้นเรียกกันว่าตงจิง หรือนครตะวันออก ดังนั้นจึงกล่าวหาว่า หลี่อี้คิดไม่ซื่อต่อราชวงศ์ซ่ง จึงประทานสุราพิษให้กับหลี่อี้ปลิดชีพในงานวันเกิดนั่นเอง หลี่อี้อาจจะเป็นกษัตริย์ที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการบริหารบ้านเมือง แต่กลับมีสถานะที่ค่อนข้างสูงในวงการวรรณกรรมของจีน โดยเฉพาะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกบทประพันธ์ประเภทฉือ ซึ่งได้รับความนิยมและยกย่องให้เป็นวรรณกรรมกระแสหลักในสมัยราชวงศ์ซ่ง หลี่อี้เองก็ได้รับการยกย่องให้เป็นกษัตริย์นักกวี หรือเชียนกู่ฉือตี้หลี่อี้ หลี่อี้มีผลงานการประพันธ์ที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้กว่า100 ชิ้น โดยเฉพาะบทประพันธ์ประเภทฉือ นอกจากนี้ยังมีผลงานทางด้านภาพเขียนและลายสือศิลปะจีนอีกมากมาย บทกวีหยีเหม่ยเหยิน นอกจากจะเป็นผลงานการประพันธ์ชิ้นเอกของหลี่อี้แล้ว ยังถือเป็นบทประพันธ์ชั้นแนวหน้าของบทกวีประเภทฉืออีกด้วย นอกจากจะเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในหมู่ชนชาวจีนแล้ว ก็ยังเป็นที่รู้จักกันอย่างดีในหมู่คนไทยเชื้อสายจีนอีกด้วย เนื่องจากมีนักร้องชื่อดังชาวไต้หวันเติ้งลี่จิน ได้นำมาขับร้องเผยแพร่ในบทเพลงที่ชื่อว่า จีตัวเฉา ซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมอย่างมากมายในประเทศไทยเช่นกันสำหรับเรื่องราวของเทศกาลราตรีเจ็ดก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ ในปีนี้วันเทศกาลราตรี7จะตรงกับวันที่ 10 เดือนสิงหาคมที่ใกล้จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ไม่ทราบว่ามีหนุ่มสาวครอบครัวใดที่ยังคงมีกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงการพบปะกันบนสะพานวิหกซึ่งมีเพียงปีละหนึ่งครั้งของหนิวหลางและจือหนี่บ้าง และยังมีครอบครัวใดที่ยังคงยึดถือประเพณีอำลาสวนดอกไม้อย่างเข้มข้น ขอให้ทุกท่านประสบกับความเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขในวันเทศกาลราตรี7นี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ